คูบุรี พอเข้าวันขึ้น15 ค่ำเดือน 10ญาติโยมจะพากันทำบุญใส่บาตร ตอนประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงเช้าพระสงฆ์จะตีกองรวมญาติโยมจะนำอาหารที่เตรียมถวายพระสงฆ์และห่อข้าวน้อยซึ่งมีอาหารคาวหวานอย่างละเล็กละน้อย แต่ละห่อจะประกอบไปด้วย 1 ข้าวเหนียวเนื้อปลาเนื้อไก่หมูและใส่ลงไปอย่างละเล็กอย่างละน้อยถือเป็นอาหารคาว 2 กล้วยน้อยหนาฝรั่งแตงโมสับปะรดฟักทองแล้วแต่จะเลือกใส่เป็นอาหารหวานคาวหลังจากนำอาหารที่เตรียมห่อเป็นคู่ๆนำมาผูกกันเป็นพวงแล้วแต่จะใช้กี่ห่อก็ได้ส่วนใหญ่จะใช้10 คู่เพื่อที่จะนำไปเลี้ยงผีตายแหก ผีตายแหกที่นาของตนเองด้วยมีความเชื่อว่าจะทำให้ผีตายแหกพอใจ และช่วยดูแลข้าวกล้าในนาให้งอกงามสมบูรณ์ตลอดจนช่วยขับไล่ศัตรูข้าว ได้แก่นกหนูปูปลาไม่ให้มาทำลายต้นข้าวในนาอีกประการส่วนหนึ่งเมื่อท่านทั้งหลายนำอาหารมาถึงศาลาวัดแล้ว ที่จะทำบุญแล้วให้เขียนชื่อผู้ล่วงลับไปลงในกระดาษเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปในที่นี้ผู้ที่เกิดและไม่ได้เกิดก็ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลกับญาติพี่น้องที่ได้ทำบุญไปในวันนั้น จากวันนั้นก็ถวายสลากพัดหรือถวายข้าวสากพอถวายเสร็จแล้วพระเณรก็จะให้พรญาติโยมก็จะได้พากันรับพรแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว พิธีการเช่นนี้เรียกว่าการแจกข้าวสากบางท้องที่หลังจากเรียกวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไป หรือผีไร่ผีนาให้มารับไปแล้วจากนั้นเป็นเรื่องของชาวบ้านที่จะเก็บคืนมา ในบางทีมีการแย่งกันเป็นที่สนุกสนานซึ่งตอนนี้เรียกว่าชิงเปรต ชิงเปรตหรือแย่งข้าวสากโดยมีความเชื่อท้องถิ่นที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าให้ฟังว่า ผู้ใดแย่งข้าวสากจากเปรตมากินจะเป็นคนที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ปราศจากโรคหรือพยาธิต่างๆในใบตองที่ห่อข้าวสากก็นำเอามาเก็บไว้ตามไร่นาตากล้า เชื่อว่าจะทำให้ข้าวกล้าในนาอุดมสมบูรณ์ดี บุญข้าวสากเป็นช่วงที่กำลังอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร สังเกตได้จากคำพยาท่านกล่าวไว้ว่า มีแต่สดใสชื่นคืนวันอันแสนมวลต่างกระชวนพี่น้องโฮมเต่าแตงท่าน หวงเขตจานบ้านป่านาหวายกายมาถึงเดือนสีสี่คนมั่นมาตม พองกะง่มก่อเข่าเอาเข้ากำลังอ่อนพองกะก้อนตาหน่อยลงหน่วยห้องหน้า เดือนนี้พอได้ซาผ้ากันแตนท่านผงเขาสากลงไปวัดถวายหมูสังโฆเจ้า มีลาบเท่าปอมกับหมกดักแด้ของดีขัวคุจี มีทั้งหมกบักมีกามาพร้อมพังกัน นี่แหละท่านทั้งหลายในการ